อะไรวะ มันคนที่ไหนเนี่ย ไฟมีอ๋อไฟมีอ๋อไฟมี อ๋อ Hey friend I'm friend I'm friend I'm friend Don't worry I'm friend
Hey. Friendly, friendly.
Yes เออกูกู friend มึงไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวกูมีธนูเมื่อไหร่เดี๋ยวกูจะเลิก friend เลยกันเดี๋ยวก่อนหนัง นี่มาแล้วหาธนูกัน นี่มันจุดเกิดเปล่าเนี่ย Hey friend อาชิงอาชิง Are you come from China? You China?
I'm come from Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong, Hong Kong.
Hong Kong? Oh oh I'm Thai I'm Thai I'm Thai Asian Asian Wanna make a Asian
Nice to meet you.
Yeah Asian the Avenger Asian team okay?
I'm I'm search my friend.
You wanna join my team? We are the Avenger.
What?
Avenger ไอ้สัตว์รู้จักเปล่าเราจะแบบไปโหดด้วยกันน่ะใช่ป่ะเออ ไปเด้เออไปเด้ อันงาเจอคนเด้เดี๋ยว Avenger เขามาแล้วง้าง นี่ไง Avenger สัตว์หงายเงือไปหนึ่งที The Avenger you know นี่ไงเอามันเปลี่ยนเป้าหมายเลยทีนี้อย่ามาล่อกู เด้ออย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ เอาก็มีคนเกิด เอ้าไม่ใช่เพิ่งเกิดนี่หว่าขอโทษขอโทษเพื่อนไม่ตั้งใจ The Avenger The Avenger ทีมอย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ อย่ามาทะลึ่งกับกู เดี๋ยวมึงโดน สมโพธินี่หว่าเฮ้ยใช่สมโพธิวะเฮ้ยสมโพธิปะเนี่ยสมโพธิปะเนี่ยเฮ้ย สมโพธิ
ใช่ครับ
อ๋อเออนึกว่าคนอื่นโถ่เอ้ยเกือบยิงแล้ว
ฮัลโหล
เฮ้ยมึงใครเนี่ย นี่ไงโดนไปหนึ่งดอกไอ้สัตว์มึงใครเฮ้ย หืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึง มึงยังไงมึงยังไง เฮ้ยเอามึงยิงเขาทำไมเฮ้ย นี่ไงโดนไปดิ โอ้โอ้อย่าอย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อสัตว์เลยช่วยด้วยสมโพธิอ๋อมันโดนแล้วมันไล่แล้วเดี๋ยวกูเก็บเลาะป่าก่อนเดี๋ยวมึงเจ็บเดี๋ยวมึงเจ็บ
บูมันบูมันบูมัน
เออบูมันนี่สมโพธิต้องตัดดิอ่า
บูเลยบูเลย
เออบูเลยมึงบูดิมึงบูไม่บูมึงอ่ะเดี๋ยวกูเตรียมธนูไปบูบูมือเปล่าไม่สู้ จับมันก่อนสมโพธิลากมาที่อื่นลากมาที่อื่น ไอ้ที่ไอ้ที่นี่ง้างลงใส่เพื่อนกู ง้างลงใส่เพื่อนกูเดี๋ยวก่อน มาแล้วกูย่องหลัง นี่ไงควายอย่ามาทะลึ่งกับกูเด้อ
Work.
นี่ไง Nice shot bro เด่นแล้วตอน สมโพธิล่อมาเร็ว โอ้มันใหญ่ โอ้ยสมโพธิมันล่อโอ้ยโดนอีกแล้วอืม โอ้ยโดนอีกแล้วเจ็บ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  โอ้ยลูกหมดแล้วสมโพธิล่อมันไอสัตว์ไอ้มันจะเอาใช่ไหม
มันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว
อืมอืมอืมเอาดิเอาดิเฮ้ยมึงยังไงยังไงอืมหลายทีนะไอสัตว์
啊，到底谁谁是哪边人的啊？
คุยอะไรอะคุยคุยคุยอะไรเฮ้ยมาเคลียร์มาเคลียร์อย่ามาทะลึ่งอย่ามาทะลึ่ง not friendly ดิมึงดูสภาพดิมันจะเป็นมันจะมีใคร friendly กับมึงบ้างมาซัดกันขนาดนี้ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนผมพูดคือเกมไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คราฟลูกธนูก่อน คราฟคราฟก่อนกูคราฟ ง้างคราฟแล้วก็ง้าง อ้าว spawn spawn that guy spawn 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 เหรอ spawn เอาศพไหล เอา สมโพธิ เอาตายดิ นี่เอ้าธนูปักหัวสองทีไม่ตายอะไรวะเฮ้ยสมโพธิกูตายเลย กูลั่นโดนสมโพธิตายเลย ทำไมมึงไม่ตายวะเนี่ยเฮ้ยกูยิงหัวมึงสองทีเฮ้ยมึงโปรปะเนี่ยเฮ้ย เอาตายเหรอวะตายปะวะ เอาเฮ้ยคนไทยนี่เฮ้ย คนไทยช่วยกันดิเพื่อน ช่วยกันเร็วมันล่อโอ้ยมันล่อผมแล้วช่วยด้วยคนไทยเอ้ย
แล้วคนไหนพี่เขาแล้วคนไหน
นั่นน่ะคนที่ชื่อคอมคอมอะไรตามมาตามมานี่เนี่ยไอคนเนี้ยคนเนี้ยคอมคอมเนี่ยตัวซีนำหน้าล่อมันนี่ โอ้ยยิงไม่โดนว่ะเฮ้ย มึงไป
你们泰国人啊？
โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดนโอ้ยโดนอีกแล้วช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยมึงขึ้นจังวะโอ้ลูกธนูก็ไม่มีจะจะเอาใช่ไหมอืมอืมเอาเอาไอ้สัตว์
要干嘛要多？
อืมไอ้ไอ้สัตว์นี่มันจะเอายังไงกับกูวะฮะ เอาไอ้ไอ้เหี้ยนี่มา เอาล่อเพื่อนกูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกูหมดหมดความทนมึงแล้วไอ้สัตว์นี่ต้องหมัดต้องมวยคุยอะไรก็มาอืมไอ้สัตว์อืมไอ้เหี้ยนี่แม่งอืม อืม อย่ามาล่อเพื่อนกูอืมเออ เออเออโอ้ยติดขี้ อืมอืมอืม เออเอาเหวี่ยงเว้ยเหวี่ยงเว้ยเออเหลือกูกับมึงแล้วไอสัตว์ต้องต้องต้องจัดต้องจัดกูกับมึงเนี่ยต้องต้องเจ็บต้องเจ็บกันไปข้างนึงอืมอืม อืมอืมไอสัตว์เหลือกูคนเดียวมิงล่า That's Mong Israel อ่า ขุนเขานี้จะเป็นของใครถ้าไม่ใช่ข้าไอสัตว์อืม กูล่อหมดอะจังหวะเนี้ย เก็บของมัน อู้ไม้สิบอันกูนี่คราฟเลยคราฟเลย อะไรอีกอะเฮ้ยอย่ามายุ่งกับกูนะ สวัสดีเข้ามาสวัสดีกูกูโคตรเกลียดภาษาอย่างนี้เลยแม่งกระทืบกูทุกทีเลยสวัสดีกูเนี่ย
You guys are ugly as fuck.
รู้จักไหมหม่องนักเลงป่าฮะได้หมดแต่ในป่า กูคาธนูก่อนเดี๋ยวจะไปละเลงหัวพวกมึงทีละคนเลยเดี๋ยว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  ครับอันนี้ด้วย
Who's the one that attacked first? It don't matter. We all fighting. Shut up, you ugly boy.
เอ๊มาแล้ว
Wait, wait, wait. One by one.
one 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 by one อ๋อ one by one มันจะสู้แบบหนึ่งหนึ่ง one by one ได้เดี๋ยวกูจัดให้
Not like a bunch of dudes fighting in a forest.
นี่ไง one by one one by one ไหมอ่ะ
Hey, your cheek.
อืม นี่ไง one by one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 
I fuck you one by one.
one by one one by one เอาโดนไปหนึ่งนัดเอาเจ็บ เอาเจ็บดิ one by one one by one ไอ้สัส you know มองมองอิสราเอล อ่า
Fuck you.
ปักพ่อไงเอ้ยอยู่
Pager's evil.
เฮ้ยโอ้ยไฟเดย์ทำไรอ่ะ มันเหินไว้
Pager ain't friendly. Hey, friendly, friendly, friendly.
กูเห็นเฟน
Friendly.
กูเห็นเฟนเฟนอย่างเงี้ยกระทืบทุกคนเฮ้ย
Friendly. Hey, come on, let's be.
โอเค เดี๋ยว friend
อ้าวยัง สู้ไม่เสร็จอีกเหรอ
อืมสู้ไม่ล่อหมดป่าไปล่อมแล้ว
There's places over here.
รีบทำทำธนูมาล่อมันเร็ว โทษ ที่กูยิงสมโพธิตายนี่หว่า รู้สึกผิดนิดๆแต่ไม่เป็นไรเราเคลียร์ให้เพื่อนละ เดี๋ยวก่อน friendly friendly แค่น่ากลัว สมโพธิเป็นไรตายอ่ะของตั้งเยอะเสียดาย
โดนหม่องล่อแหละ หม่องล่อ
ไม่ใช่ ที่เมืองนั้นน่ะเมืองเดดออเดดอ่ะ
เอาไอ้นี่
ออเดดอ่ะ
อ๋อ เจอฝรั่งยิง
อ๋อโอเค ใครยิงวะใครยิงวะ เสียงธนูอยู่ไหนวะอ่าเจอแล้วไอสัตว์ หมอทำเหี้ยอะไรอ่ะมึงต้องมาเคลียร์กูละมึงหมอทำไมเฮ้ย หืมหมอบทำไม
Hey.
มึงหมอบทำไมมึงหมอบทำไมไอ้สัส อ้าวแม็กเอ้ยนี่คนไทยคนไทยแม็กทีเฮดคนไทย เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บ โอ้ได้ของแล้ว นี่เอานี่ไม่ใช่คนไทยนี่นี่ไม่ใช่คนไทยต้องโดน คนไหนไม่ไทยต้องเจ็บ
ฮัลโหล
เริ่ม แล้วคือนี้
สวัสดีพี่แทน
สวัสดีครับ เรามาจัดการแบบพวกฝรั่งที่มันอยู่ในป่านี่มาเนี่ยโดนมันโดนพี่ไปหลายศพแล้วเนี่ยเป็นสิบแล้วเนี่ย เนี่ยตรงนี้มีธนูมาเก็บธนูแล้วเนี่ยธนูธนู
แก๊งแก๊งดักเกิดใช่ปะ
ใช่ใช่เราเป็นแก๊งดักเกิดเราจัดแม่งเลยเนี่ยฝรั่งฝรั่งอ่ะ มันอยู่แถวนี้แหละพวกเนี้ย พอดูศพแม่งไหลลงมานี่เลย ไม่มีจะไม่มีของให้นี่เนี่ยแม่งคาบคาบผ้าก่อน วิ่งวิ่งทำเพื่อเราใครวะ อ๋อ จะล่อเพื่อนเรา บ้านใครวะน้า
มีคนโดนบ้าน
Hey dude, you wanna join my team?
Whoa, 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 this is my house. What are you doing?
Ah, this your house?
Get out of my house.
Wow.
I built this place.
Oh, it's so good, so good.
This is the secret room. No one's allowed in here.
So good, so good, so good. สมโพธิอย่าเล็งอย่างนี้ตกใจกลัว อ่า we we friend.
Why are there so many Asians playing this game?
กูดัก safe zone เห็นป่ะเนี่ยออกไม่ได้ งงอะเด็ ออกประตูไม่ได้โดนดักประตูเว้ยจ่ายสไนมาก่อนเดี๋ยวให้ออก นี่ไงจะเอาเหรอเฮ้ย you know that mong is real ตายไป อืม ชีวิตจะมีค่าอย่ามาซ่ากระมอง เพิ่มเลือดเพิ่มเลือด อ๋อ ป่านี้เป็นของพวกเราแล้วเราต้องจัดการพวกบุกรุกทุกคนเนี่ยที่มันเข้ามาในป่าเนี่ย เราไปเดินดูตามจุดเกิดไปเดี๋ยวมันต้องมันต้องมาเกิดตามจุดเกิดแน่ๆพวกนั้นนะ
ป่าป่าป่า ไงนู่นไงนู่นไงมีมันมีปืน
ยังไง Hey friend
มันมีปืน
where you go
เอ้ยวันนี้มอง
เฮ้ยใครสวัสดีกูวะใครสวัสดีกูวะอ๋อคนไทย
พี่แทน พี่แทน
คนไทย เฮ้ยเราเราต้องคนไทยต้องคนไทยต้องพวกกันดิเฮ้ยนี่ใครเนี่ยเซลบ้าอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่คนไทยแล้วมึงมั่วละมั่วไอ้สัตว์นี่มั่วละมึงเข้ามาแทรกซึมเหรอเฮ้ยมันจะมันจะล่อเราเว้ยเฮ้ยยังไงเนี่ยโดดดินี่อะตายดิ
คนไทยครับพี่
you know that's Hmong Israel Israel ออน
Ching chong ding dong ping pong.
ปิงปองอะได้ปิงปองใครปิงปองเมื่อกี้เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บมิสเตอร์เล็กไหนเมื่อกี้ไหนเมื่อกี้ใครปิงปองวะ
I don't even speak English.
ไอไอ speak English อะไรวะมันอยู่ไหนวะเฮ้ยโหได้ตั้งสองอันครับก่อนครับครับมันไปไหนกันหมดแล้วเมื่อกี้เฮ้ยนี่ไงโอ้โหใครเนี่ย Hey friend what's up
พี่พี่ผมคนไทย
อ่าคนไทยเหรอดีนะบอกทันไม่งั้นน่ะลั่นบอกเลยเฮ้ยเราไม่ไหนเรามารวมตรงนี้เราเรามารวมกันตรงบ้านบ้านในป่านี่เรามารวมนี่เราไปกี่คนแล้วนี่เฮียนี่ใครเนี่ยอ้าวมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยเฮ้ยอืมยิงแม่งเอ้ยมันไม่ตายว่ะเฮ้ยมันบั๊กหรืออะไรอ่ะธนูปักหัวสองทีไม่ตายอ่ะมันบั๊กหรือมาอะไรวะเนี่ยอืมอืมไม่ตายว่ะเฮ้ยมันมันลอยอยู่กลางอากาศอ่ะ
ใช่พี่เป็น มันมันหลุดพี่มันหลุดเองนะมันหลุดถ้าลอยอากาศ
โอ้ยต่อยต่อยงัดเด้เฮ้ยมันไม่ตายว่ะโคตรเท่อะนี่เรานี่เราคนไทยมีอยู่กันโอ้ยเราห้าเราเรามีกันห้าคนใช่ป่ะเอ้ยเรามีกันสี่คนนะไปตรงนั้นอีกคนหนึ่งเฮ้ยนั่นใครเนี่ยมารวมกลุ่มก่อนเร็วจะได้นับจำนวนมาบ้านก่อนมาบ้านก่อน
งงครับงง
เฮ้ยสมโพธิมาบ้านกันดิสมโพธิเฮ้ยสมโพธิมีคนอยู่ในบ้านเปิดมันเปิดเอ้ยมันมีปืนล่อมันดิมีปืนให้ล่อมัน
รอมันรอมัน
ล่อมันดิเฮ้ยเอาล่อมันล่อมันล่อมันไม่ใช่ล่อกูอุ้ยมันหลบได้โอ้ยตายเลยเรียบร้อยมองเองไงจะใครเล่า